ก็ไม่ได้เป็นตัวที่คนไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่ด้วยนะ โอ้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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะโอ้โห player ที่เตี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Division 1 เจอกับ player ที่พลิ้วที่สุดบนอินเทอร์เน็ตณเวลานี้ วันนี้นะครับเรามาดูดานิเอลโรเจอร์สนะครับคนทางด้านซ้ายคนนี้และ JLew คนทางด้านขวาคนนี้มาเจอกันมาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ เราไปเริ่มกันที่คนทางด้านซ้ายกันก่อนครับผมดานิเอลโรเจอร์สครับผมคนคนนี้เขาเป็น player Division 1 ได้ด้วยเพียงความสูงแค่ 157 เซนติเมตรเท่านั้นครับเพื่อนๆ ซึ่งมันโคตรจะแบบ what ทำได้ยังไง เพราะว่าคนใน Division 1 อย่างที่รู้กันครับ คือปีศาจทั้งนั้นครับ เพราะว่าใครที่ไม่รู้จักลีก Division 1 นะครับ คือลีกบาสเกตบอลมหาลัยที่สูงที่สุดแล้วนะครับผมนะ คือ Division มันจะแบ่งเป็น3 Division นะครับ 1 2 3 1 คือสูงที่สุดนะครับ จะมีแบบเขาเรียกอะไร Facility ที่ดีที่สุด การให้ทุนที่ดีที่สุดนะครับ ที่ออกกำลังกายดีที่สุดอะไรเงี้ยคือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับ Division 1 และ D1 เนี่ยก็มีโอกาสเข้าไปใน NBA ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งคนคนนี้นะครับผมเขาสูงแค่ 157เซนติเมตรแต่เขาเนี่ยอยู่ใน Division 1 Player ได้ครับเขาเป็นคนที่เตี้ยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ D1 เลยนะครับผมเราจะมาดูกันครับว่าวันนี้เขาจะโชว์โหดแค่ไหน เพราะว่าถ้าคุณสูงแค่เนี้ยแล้วคุณอยู่ใน D1 ได้เนี่ยคือแม่งแบบแสดงว่า skill คุณแม่งต้องสุดจริงครับ วันนี้เราไปดูกันครับผมและอีกคนหนึ่งครับ JLew อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะครับ รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ JLew คือ shifty player นะครับคือ player ที่แบบพริ้วเลี้ยงพริ้วเลี้ยงคล่องเลี้ยงแบบชุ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 บที่สุดในอินเทอร์เน็ตณเวลานี้นะครับผมเป็นคนที่go viral มากที่สุดณตอนนี้นะครับผมเราจะมาดูกันครับว่า 2 คนนี้ 1-1 กันแล้วเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะครับผมดูเหมือน matchup ที่ว่าเอ้ยยังไง JLew น่าจะชนะ แต่คนด้านซ้ายมันคือ D1 นะผมบอกไว้แค่นี้คือ อย่าไปดูที่ความสูงครับนะเราต้องดูskill set ของเขาครับเขาอยู่ D1 ได้ แสดงว่าความสูงไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาแน่นอนครับเราไปดูกันเลยครับว่าใครจะชนะไปในวันนี้ครับผมโอเคครับมา เรามาฟังสัมภาษณ์เขากันก่อนดีกว่ามา
Feel going into this game?
I'm just ready to go out here and have fun.
เขาพูดแค่ว่าผมแค่อยากจะไปเล่นแล้วก็มีความมีให้มันเล่นให้สนุกแค่นั้นเองนะฮะแค่นี้
JLew, what do you got going into this? He said he's ready to go out here and have fun. A man of few words. Do you got anything?
Like I said, man, I've been seeing Darnell since he played at CP3, so I'm a big fan. I'm happy to play against him, man. And let's make a movie, man.
เขาบอกว่าก็เขาเป็น big fan ของดานิเอลอยู่แล้วนะครับ เคยเห็นดานิเอลเนี่ยเล่นมาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็แบบ NFC อ่ะนะครับผมแล้วก็ดีใจที่จะได้แข่งกับดานิเอลนะครับ แล้วก็ let's make a movie man ก็คือแบบเหมือนแบบเออเรามาทำให้การแข่งขันนี้มันแบบอลังไปด้วยกันเถอะนะครับ ก็คือแบบ let's have fun อ่ะนะครับ ก็คือเล่นให้สนุกไปด้วยกันนั่นเองนะฮะ
Demonte, I said this game's going to be electrifying. The city's here.
A movie, a movie, just like you said. Oh, man.
มาครับมามามาเริ่มโอ้โหแบบ crowd นี่เต็มสนามเลยนะ เปิดมาบล็อกก่อนครับ เราจะน่าจะเห็นการบล็อกบ่อยนะครับ เพราะว่าความต่างความสูงนะโหแต่คนดูแม่งเยอะจริงครับ คนดูเต็มสนามเลยเพื่อน ลงปะวะ
And
อ๋อไม่ลงไม่ลง
a lot of people can say that, people are going to talk About his height, this and that. Not a lot of people can walk this earth saying they played D1 ball,
ไป ครับ ดาเนลครับ
and he's got an amazing story.
Nice defense nice defense ครับ JLew ครับ แต่อย่างบอกเลยครับ JLew คือเป็น player ที่ อู้ nice shot ว่ะ เป็น player ที่ shifty มากๆนะครับ คือสังเกตการเล่นของเขาเนี่ย มันจะค่อนข้างพริ้วและ smooth และน่าดูมากนะครับ JLew เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าดูเวลาเขาเล่นมากๆนะครับผมนะ เออ ซึ่งผมก็ดูเขามาเยอะพอสมควรนะ JLew อะนะครับผม พอรู้ว่าจะเล่นยังไง แต่ว่าดาเนลเนี่ยยังไม่เห็นนะครับ คือน่าจะเป็นคลิปแรกๆของดาเนลที่แบบ went viral นะครับ ก็คือแบบดังขึ้นมา ผมก็อยากเห็นว่าไอ้ D1 เนี่ย คือ D1 อ่ะมันขึ้นชื่ออยู่แล้วเนาะ nice nice take คือ D1 มันขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความเก่งนะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นที่สงสัยเลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะขึ้นไป D1 ได้เนี่ยทุกคนแม่งแย่งกันขึ้น D1 นะ แล้วถ้าคนนี้ขึ้นได้ด้วยความสูงแค่นี้เนี่ย คือความด้วยความสูงแค่นี้ถ้าขึ้นไปได้คือแสดงว่าทุกอย่าง skill อะความเด็ดอะมันอยู่ที่ skill เขาอย่างเดียวเลยเว้ย bump เข้าไปครับลูกนี้ เอาเรื่องฮะ <laughs> มันบอกว่าตัวเล็กไปเลย <laughs> JLew ตัวเล็กเลยอ่ะ โอ้ Oh my god and one ว่ะ damn นั่นแหละ อย่างที่บอกคือทุกอย่างอะ skill อะ skill เขาไม่จะอยู่ที่แบบ เอ้ยที่ทีเด็ดของเขาไม่จะอยู่ที่ skill เขาอย่างเดียวเลยครับผมนะ เพราะว่าความสูงมันแบบถ้าเทียบกับคนอื่นก็คือติดลบเลยนะ ไม่ได้แบบธรรมดาคือติดลบเลยนะครับ ไปดาเนลโชว์ฮะ ดันเข้าไป Oh my god damn เจี๊ยหน้าโคตรตึงอ่ะ หน้าโคตร <laughs> crowd go crazy โอ้ โคตรตึงฮะ ไป damn fake โอ้โอ้โอ้ oh my god โอ้โห แต่คืออา JLew อ่ะ shifty แล้วใช่ไหมคือพลิ้วแล้ว แต่ไอคนสูง 157เนี่ยไม่ต้องพลิ้วกว่า เพราะว่าตัวเตี้ยกว่าคือต้องพลิ้วมากๆ มาก ๆ เลยถึงได้ใน D1 ได้นะครับ โอ้โห น่าดูมาก ชนแล้ว อ๋อ travel เหรอ โอ้ nice defense นะ ไปครับ ดาเนลโชว์หน่อยปะโชว์หน่อยไป ดาเนล shoot ครับ 3 คะแนนอู้ warm up warm up warm up อยู่นะครับ เกมนี้นะ ผมเชียร์
As you guys can see, we partnered with Kicks Crew to offer our fans an exclusive 10% off discount when you use code TNC10 when you place your first order.
ผมเอาจริงทุก คนคือแบบ คือจะเชียร์ดาเนลอยู่แล้ว ล่ะอู้ nice shot ทุกคน จะเชียร์ดาเนลอยู่แล้วเพราะ ว่า ความสูงที่แตกต่างกันขนาดนี้นะครับงั้นผมจะเป็นกำลังใจให้ JLew แล้วกันนะครับผมจะเชียร์ JLew แล้วกันนะครับ เกมนี้นะ เออโอ้ oh my ใจ shifty จริงครับ การดู JLew เล่นคือแม่งแบบฟิน <laughs> โคตรฟินนะฮะ โอ้ดีมันน่ะเจลูโอ้ โอ้ เขาแม่งแบบ silent the crowd เลยครับ <laughs> เอาเรื่องจัดนะ JLew อุ้ยโอ้โห แต่ตัวแค่นั้นแต่แรงเยอะจัดเลยว่ะแม่งน่าจะกล้ามเนื้อแน่นๆเน้นๆนะ มา ต่อครับเมื่อกี้พักเบรกไปนะครับผม ดานิเอลครับเข้าใน โอ้โห ลอยอยู่กลางอากาศเลยนะเมื่อกี้คือลอยอยู่กลางอากาศเลยนะครับแต่ว่าเลยขึ้นไม่ได้นะครับไม่ลง โอ้ my god คือตัวแค่นั้นแต่ defense ดีมากเลยนะสังเกตว่า JLew ขึ้นไม่ได้นะครับคือ defense ดีจัดเลยนะ โอ้โอ้ คือเขา fake ขึ้นขวาแล้วไปซ้ายแทนนะโคตรเอาครับเฟี้ยวจัดนะ ไม่เป็นไรแต่เราต้องเชียร์ JLew โอ้ มานี่มานี่ แต่มันก็ได้เกิดขึ้นบ่อยอยู่แล้วครับเรื่องนี้นะการบล็อกนะครับผมเพราะว่าความต่างความสูง นะฮะ ไปครับ JLew เอาหน่อยเว้ย ชื่อเสียงเราในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เขาเชียร์เราอยู่ คมๆไปครับ JLew ฮะ เหนื่อยนะทำเป็นเล่นต้องสู้กับแรงที่เยอะมากๆของดาเนลนะครับผม แล้ว JLew ดูจากร่างกายก็ไม่ได้เป็นตัวที่คนไม่ใช่คนที่ตัวใหญ่ด้วยนะโอ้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  Damn. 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 Oh my god. Oh. Holy shit. That was tough. ชื่อเสียงไม่ได้มาด้วยโชคอ่ะแม่งคือเขาเก่งจริงอ่ะนะฮะ Holy half time ครับ half time ครับ 15-9 Oh my god ไป JLew 3 คะแนน พลาดไปอ่ะมันเพิ่งนั่งมาไงเพิ่งนั่งพักมาครับ ดาเนล Oh my god คือผมอย่างที่รู้อ่ะเขาเป็นคนตัวเตี้ยใช่ไหม เขาเนี่ยต้อง master move นี้อยู่แล้วครับ move การ up and under อ่ะคือเขาชำนาญแล้วอ่ะเนาะเพราะว่าเขาด้วยความสูงเขานะฮะเออแต่ว่ายังไม่เห็นเขา shoot ลงเท่าไหร่นะตั้งแต่ยิงมาเลยครับเขาจริงๆเขาน่าจะแม่นแหละเพราะว่านะเขาน่าเป็นสไตล์ที่ต้องแม่นอยู่แล้วนะครับ แต่ยังไม่เห็นยิงลงเลย จะรู้ไปอู้โอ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 ้ <laughs> travel travel เฮ้ยเมื่อกี้ travel จริงครับ นี่
I was playing around too much. That's on me.
ยิ้มยิ้มเลย
That's on me.
เออเขาบอกว่า playing around too much นะครับ ก็คือแบบกูเล่นเยอะไปหน่อยนะเออดาเนลวะเฮ้ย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 อู้เอาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว <laughs> อย่าประมาทนะฮะ อย่าประมาทนะ D1 นะจ๊ะ D1 โอ้ไอ้อมเอาเรื่องจัด แม่ง คือเหมือนแบบ เป็น play style ที่มันดู simple นะ แต่แม่งชัวร์ฟัน โอ้ เอาแล้ว <laughs> เชียร์แม่งครึ่งสนามแล้วดาเนลอะนะ เออ ใจเย็นดาเนลอย่าเพิ่ง on fire มาก เดี๋ยว JLew กูแพ้ เออ ตบกัน ตบสามลูกแล้วมั้งในเกมนี้นะฮะ กูดีกูดีกูดี come on come on JLew come on man เราแพ้ไม่ได้เว้ย เราสูงกว่าเขา เราเก่งกว่าเขาด้วยใช่ไหม เราผิวกว่า เราคมกว่าใช่ไหม ไป damn nice move nice move nice move <laughs> JLew ครับ oh shit อู้ nice shot nice shot แล้ว nice shot แล้ว ไป JLew โอ้ฟาวเปล่ามากูดีว่ะกูดี defense แม่งสุดจริงครับ แต่เขาก็บอกนะว่าคนตัวเล็ก defense จะดีนะ แบบ perimeter defense นะอู้เอาแล้วผมบอกแล้วมันต้องแม่นนะผมบอกแล้วมันต้องแม่นนะครับแต่ที่บอกครับคนตัวเล็ก defense ดีครับ แต่เป็น perimeter defense นะ คือ defense วงนอกนะครับ จะดีนะครับผมสามอีกแล้วเหรอ Oh my god hold on hold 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 chill chill Daniel bro chill bro ให้ JLew กูเล่นบ้างครับ เจ๊ใจเย็นเจ๊มันยังไม่จบ เกมยังไม่จบ Oh my god wait เชี่ยของจริง ไป D1 ได้มันก็ต้องอย่างเงี้ย นี่ไงมันเลยไป D1 ไง โอ้โห เฮ้ย JLew เครียดดิอย่างเงี้ย พักก่อนใจเย็น ยังชนะได้ JLew ดาเนลฮะ ไป โอ้โอ้ hold up wait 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 whoa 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 oh my god เชี่ย ฟาวเหรอเอาจริงเมื่อกี้ไม่น่าฟาวนะ เมื่อกี้มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเวลาทุกคน step back มันก็มีโอกาสโดน ankle break เป็นปกติ เมื่อกี้มันเหมือน ankle break จริงๆนะ ผมขอกลับไปดูดิเมื่อกี้ ปรับ slow หนึ่งฮะ ไป โอเค ดันหรอหรืออะไร มีการดันครับ มีการดันนิดนึง แต่มันก็เป็นเรื่องปกติในบาสเกตบอลเนาะ แต่ก็กรรมการน่าจะเห็นชัดนะครับ เลยปล่อยเป่าฟาวไป เข้าใจได้ เข้าใจได้ดาเนลครับ โอ้เข้าไปแล้วขึ้น oh my god เมื่อกี้คือ JLew เดาถูกแล้วนะ เขาจะ up and under reverse เลยนะครับ แต่ก็ลงอยู่ดี คือการไม่อยู่อ่ะ ของจริง my god 28-17 แล้วนะ เฮ้ยโอ้คือเมื่อกี้รู้ลงก็จบเกมเลยนะ JLew เอาหน่อย comeback หน่อยเพื่อน ผมเชียร์นายอยู่นะ JLew โอเค JLew ไม่ต้องใจเย็นว่ะ ต้องใจเย็นลงครับ JLew รู้สึกโดน crowd กดดันมากไปอะโดนผู้ชมกดดันมากไปหน่อย โอ้โอ้โอ้ no อ๋อ
Oh my God. Hey, this place is going to erupt if he ends it. JLew, come back.
Comeback หน่อย JLew ดีฟิก้าบอกแล้วเพื่อน comeback หน่อย โอ้โอเคไปโอเค come on come on JLew เอาหน่อย เอาหน่อย JLew มา comeback ได้ครับ comeback ได้ชิวๆชิวๆอยู่แล้ว JLew ระดับนายนะเพื่อนสามไป come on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  โอ้โอ้ว้าวโอ้ no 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 เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ๋อเชี่ย ภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ใครที่ไม่อยากดูอาการบาดเจ็บก็กดข้ามไปนะครับผม โอ้โห เจ็บแทนเลย โอ้ เชี่ย เส้นอะไรขาพงขาพลิกหรอเมื่อกี้อ่ะโอ้โหยังเล่นต่อ เฮ้ย JLew นายแม่ง สปิริตว่ะ
Lou is just going to go for it, huh?
เฮ้ย เล่นต่อโอ้เมื่อกี้หนักอยู่นะครับเล่นต่อทันทีนะคือ ต้อง โอ้โหน้ำใจนักกีฬาแม่งของจริงว่ะ เป็นผมหรือเป็นใครหลายๆคนแม่งน่าจะเลิกแล้วอะฮะ มันมีผลกับอาชีพได้นะถ้าเล่นต่ออย่างเงี้ย ของจริงว่ะ JLew respect bro respect respect
Lock in, bro.
เอาเว้ย JLew มึงของจริงขนาดนี้ต้องเอาละ comeback ไปเพื่อน เจ็บแทนเลยนะเมื่อกี้ไปครับโอ้ no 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 อย่าฟาวโอเคโอเค คือดานิเอลยังคอยประคอง JLew ครับดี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 ไม่งั้นจะเจ็บกว่าเดิมโอ้โห อ๋อ come on man เอาหน่อย ดันไป ยิงสาม อ๋อลงไหมอ๋อ ดานิเอล อู้ เฮ้ยเสียวเว้ยดานิเอลอย่าเพิ่ง end ได้ไหมอะ โอ้โอ้ shit โอ้ no โอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับ JLew comeback หน่อยได้ไหม JLew comeback หน่อยได้ไหมโอ้สามไกลมาก bang โอ้โอ้โอ้ hold on โอเค
As you guys know, we're partnered with Kickscrew for all of this mini-series in Charlotte, and we have an exclusive 10% off discount when you use code TNC10 and you place your first order.
โอเค JLew มา In this game, in this game, come on. Ah, all good, all good. Come on. Defense, defense. กันให้ได้ครับกันให้ได้มา กันให้ได้ โอ้โอ้ GG GG ครับ Good sportsmanship นะฮะ ก็คือทั้งสองฝั่งเป็น <laughs> หน้าหง่อยมากเลย JLew น่าจะรู้กูหง่อยมากนะครับ ก็ GG ครับนะ สนุกมากเกมนี้ โอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะครับ เราไม่เคยเห็นผมไม่เคยเห็น player ที่อยู่D1แล้วเตี้ยขนาดนี้มาก่อน แล้วแม่งโหดจัดนะครับผมก็ GG ครับนะถ้าทั้งสองฝั่งเล่นดีแล้วนะครับผมน่าเสียดายที่JLew injured นะครับ ก็คือเจ็บเข่าหรือเจ็บสักอย่างหนึ่งนะครับตอนสุดท้ายนะ แต่ว่าถ้าไม่เจ็บผลจะเปลี่ยนไหมเพื่อนๆว่ายังไง JLew จะชนะหรือเปล่านะครับ ก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมสนุกมากเกมนี้นะครับโคตรมันนะครับผมถ้าอยากให้ดูคลิปไหนก็เมนไว้ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วผมจะไปตามดูนะครับขอบคุณเพื่อนที่ดูจนจบนะครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ